นี่ไปเติมตรงนี้
อ่ะ
มาแล้ว
ว้า
วันนี้มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่
ว น่ากินจังเลยตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ไม่รู้จักชื่อ
เป็นเด็กเสิร์ฟได้ยังไงอะคะ
ดูตามเมนูและการรายการอาหาร
โอเคค่ะเขาเรียกว่าเต่าค่ะ
เอาเหรอ
พี่อ่ำเรียกว่าเต่าค่ะ
ข่าวไม่น่าอยู่
หรือไม่น้าเน็กเรียกว่าจาน UBC
ขอให้ทุกคนวันนี้รับทานให้อร่อยเลยนะมาสอนเลี้ยงเองเนี่ย คนเลี้ยง
ใจจังเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นานๆได้เลี้ยงน้องทีกินกันสิคะรออะไรซุปอะไรเอ่ยซุปเปอร์แมนหรือเปล่า
อันนี้คือ
อ่าอันนี้คือ ซุปเห็ดนั่นเอง
อ๋อ mushroom mushroom soup
อันนี้เป็น
รอให้มันซาซากว่านี้ก่อน
ซุปเห็ดนะคะ
พวกนี้ก็เลยบอกซาเพราะว่าคนมันก็ยังไม่ได้เยอะวันแรก
ไม่ตามหมายถึงคนเยอะเหรอก็เนี่ยเรามาห้าโมงคนก็ไม่ได้เยอะมากนะ
ซุปเห็ดอร่อยอ่ะ มันมัน
เขาก็เลยบอกไปเออเนี่ยวันแรกๆคนยังไม่เยอะถ้าวันหลังๆคน
อร่อยไหมครับคุณท็อป
อร่อย
อันนี้เรากินไม่หยุดเลย
เวลานี้มันหยุดไม่ได้แล้ว
ให้ปากกินก่อนเอารสชาติเป็นไงบ้าง
กรอบนอกนุ่มในครับผม น่าจะเป็นคล้ายๆเป็นไฟรายปะจริง ๆ แล้วท็อปอ่ะ เป็น
มันเป็นมันทอดนะครับ
อ๋อ
กรอบนอกนุ่มในเหมือนกันอร่อยดีครับออกเค็มๆหน่อย
รสชาติเป็นยังไง
ก็ถือว่าใช้ได้ครับผ่านครับ
น้ำถ่ายไปเลยเดี๋ยวขอด้วย
เฮ้ยอ้ำอะไร
แล้วอันนี้
โอ
อ่ะ
ขนมโอ้้ถ้ากินหมดนี่คงไม่ต้องไม่ต้องเดินกลับบ้านละ
อ้ำกินระวังไม้ที่ปากนะคะอ้ำ
กินแล้วนะคะ
ถ้ากินหมดนี่ก็ วิ่งอีกหลายกิโลอยู่
อร่อยมาก อันนี้คือเนื้อไก่เน้นๆตรงเนี้ย
ว่าพี่อ้ำ
เดี๋ยวมากินปากแบบนี้
อืมระวังไม้ที่ปากนะคะ
แล้วก็กินคู่กับขนมปังอันนี้อร่อยมากเมื่อกี้เป็นคำแรกคือขนมปังไม่แข็งมากอืม
คือชิ้นนี้ทั้งชิ้นน่ะ อ้ำจะกินคนเดียว
กระเด็น กระเด็นใส่ปากยังไม่
ใหญ่มาก อ้ำชอบของใหญ่
ขนมปังนุ่มมาก
จริง เล็กๆไม่
ใหญ่ๆอ้ำ
อ
อร่อย
ของกินค่ะ
าม เลยชื่ออ้ำไงคะอาม
ของกินชิ้นใหญ่ๆ อย่ากินเลย
อ่ะโดน
พอไหม
เดี๋ยวตอนนี้เรา
ไม่พอก็เอาอีก
ด้วยความที่เราสั่งแบบสุดยอดของที่นี่มานะคะ ก็คือกินไม่หมดนั่นเองดู เหลือเยอะมาก หอบกลับสิคะรออะไร แล้วค่ะ อันนี้พี่พานกำลัง
แต่ละคนอันนี้
ชำแหละฮะ
กำลัง
กำลังชำแหละกำลังชำแหละหลักฐาน
กำลังชำแหละ
ใช่ฮะ
มันชิ้นใหญ่เกิน
มันใหญ่จัดนะมันใส่กล่องไม่ได้
แต่เอาใส่กล่อง
ก็
อันนั้นเอาทำเล็กไปเอาตีชิ้นก็พอแล้วแล้วก็ใส่ไปเออน่ะ
ถ้า ถ้าใครอยากมากินเล็กแบบนี้มาสักสิบคน
เออ
นี่แค่เอาขนมปังนะครับเดี๋ยวเอาผักนะครับผม
เอาผักกลับบ้านด้วย ยิ่งใหญ่มากขนาดเอากลับบ้านก็ยังแบบเยอะอยู่เลย
โอเคครับ
มันทำลายหลักมันทำลายหลักฐานอันนี้แทนที่มันจะจับดีๆดูมันทำดิ
สองชิ้นไปเลย ขอกล่องมาเพิ่มได้ไม่เป็นไร
อืม
เราเอาเต่าใส่จานก่อน
กล่องค่ะ
อ๋อ โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่ไม่สนุก
สนุกตอนนี้แหละครับไม่น่าเชื่อ
โป๊ะบะบะโป๊ะ
ตอนเปิดออกมาไม่โอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้เละจัง
เรียบร้อยนะคะ ก็พอแล้ววันนี้เราเอากลับแค่นี้ก็พอ อุ้ยปิดไม่ได้
นี่ของพี่เมย์ใช่ไหม
ได้
ไม่ใช่ อันนี้ให้ท็อป
เอาไอ้ท็อปเอาไปหมดท็อปมีแต่ขนมปังแล้วท็อปไม่เอาเฟรนช์ฟรายเหรอ
ลองสลับ ระวังสลับกันนะ
ไม่เอา
พี่ปลาไม่แดกเป็นไฟเหรอวะปลาบัตรแดกแดกเป็นไฟนะเว้ยปลา
จริงเหรอ
เรียบร้อยวันนี้เราชำแหละเรียบร้อยแล้วนะคะ
บ้านกูอะ